สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำคอมโบ กระบองนะ สลับกับง้าว แล้วก็กระบองสลับกับดาบใหญ่นะคะ ก็พอดีมีเพื่อนถามเข้ามาตอนที่ไลฟ์อยู่นะ แล้วก็แบบ ยังไม่ได้ทำสอนเลยนะ ก็เดี๋ยว มาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ อันแรกนะจะเป็น กระบองกับดาบใหญ่นะ ก็ ใส่ไว้ในช่องอาวุธทั้งสองอันเลยนะ แบบนี้นะคะ จะใส่แบบเป็นอันหนึ่งอันสองหรือว่าสลับกันเลยก็ได้นะ ทีนี้ เวลาทำนะคะ ก็คือ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันนะคะ โอเค อีกทีนึงนะ ประมาณนี้นะ แต่ มันต้องทำให้คล่องๆกว่านี้หน่อยนะทุกคน คอนเซปต์ของมันนะต้องกดอะไรบ้างนะ ก็คือคลิกซ้าย1ที แล้วก็ งัด ขึ้นอย่างนี้ อันนี้สเต็ปแรกนะ เสร็จแล้วหลังจากที่เรางัดเสร็จให้เรา เลื่อนลูกกลิ้งนะ เพื่อสลับอาวุธ งัดเสร็จสลับอาวุธ เลื่อนลูกกลิ้งนี่แบบนี้ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะ โอเค พอมาถึงว่าเรา งัดเสร็จ สลับอาวุธ ให้เรากด ถ้าเป็นดาบใหญ่นะ เราต้องกด ชิป A นะ ชิป A เสร็จ คลิกซ้าย อ๋อ งัดเสร็จสลับอาวุธ ชิป A คลิกซ้าย แล้วก็คลิกขวา ได้ไหมทุกคน โอเค อีกรอบ งัด คือมันต้องทำให้ไวเนาะ ถ้าเราทำช้าไปมันก็จะไม่ทันนะ คือทุกอันมันก็แบบ ก็โฟไป สลับอาวุธ คลิกซ้าย คลิกขวา โอเค แบบนี้นะ ถ้าไม่ทันตรงไหนไปย้อนดูนะทุกคน เดี๋ยวทำ slow motion ไว้ให้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ถ้าเป็นกระบองกับง้าวนะ ก็เหมือนเดิมนะ สเต็ปแรกมันจะเหมือนกันก็คือ คลิกเสร็จงัดสลับอาวุธแบบนี้นะ มันต่างกันที่ตอนหลังจากเราสลับอาวุธเสร็จแล้วนะทุกคน ให้ถ้าเป็นดาบใหญ่เราจะชิป A ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นง้าวเราจะกดชิป S แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาเหมือนกัน โอเค ต่างกันแค่นี้เลย โอเคไหม น่าจะ เข้าใจหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ คอมโบนี้นะ ก็เงื่อนไขก็คือเราต้องแบบ ใส่อาวุธไปทั้งสองอันนะ แล้วก็ใช้ Looking Mouse ในการเลื่อนสลับอาวุธนะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนทำได้ หลังจากดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์นะคะ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ